ครับนี่แปลงถั่ว5 วันครับตั้งแต่วันที่ 19 20 21 22 23 24วันนี้24นะครับ แปลงถั่วฝักยาวครับงอกเรียบร้อยแล้วครับ งอกเรียบร้อยแล้วครับผม นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แถวละ10แถวละ10หลุมนะครับ หลุมละ2ต้น เมื่อกี้อย่ากระโดดลูกอย่ากระโดดอันนี้ครับ ฉีดด้วยปุ๋ยนะครับนี่ครับ สารจับใบแล้วก็ปุ๋ย ให้อาหารทางใบนะครับนิวทรแพน AG นะจ๊ะ เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ นะ ให้อาหารทางใบครับธาตุรองธาตุหลัก ธาตุหลักนะยังไม่ได้ใส่ครับใส่ธาตุรองก่อน นะครับ พันนิโกรนะครับถั่วฝักยาวพันนิโกรเมล็ดควบคุม นะยองบีน นะ4แถวครับแถวที่5นี่จะเป็นพันธุ์ของเจียไต เจียไตเจียไตเจียไต เอาไปกี้อย่ากระโดดลูกอย่ากระโดดสวัสดีคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเหนื่อยยังอ่ะ เหนื่อยแล้ว อันนี้ครับนี่บักอื้อครับ เนี่ย บักอื้อบักบวบครับนะ บักเกลือเปาะ นี่ครับบวบอื้อก็เกิดแล้วครับผมกวดแล้วเกิดแล้ว สวยๆเลยครับพี่น้อง ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์นะครับให้กับน้องไมกี้ด้วย กระโดดยงๆกระโดดไปโดดมา ครับสวัสดีครับ พริกครับพริกจินดา พริกจินดาเดี๋ยวลงหลุมเย็นนี้ครับ